เอาละฮะก่อนที่ Pet Sim ภาคใหม่จะปล่อยมาให้เล่นกันนะครับตอนนี้คุณ Preston ปล่อยเกมใหม่มาอีกหนึ่งเกมนะฮะไม่ใช่เกม Pet Sim นะครับแต่ว่าเป็นภาคใหม่ของเพนบอลนะครับเกมของคุณ Preston มีสามเกมหลักๆที่ได้รับความนิยมนะฮะเกมแรกก็ Pet Sim นะครับเกมที่สอง My Restaurant นะฮะแล้วก็เกมที่สามเกม Big Paintball นะครับวันนี้ปล่อยภาคใหม่มาให้เล่นกันฮะเปิดมาให้เล่นแต่ว่าเกมเป็น Early Access นะครับราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะฮะในการเข้าไปเล่นก็คือยังไม่เป็นเกมเต็มนะครับให้เข้าไปทดลองเล่นก่อนเป็น demo แบบเสียตังค์นั่นเอง หนึ่งร้อยยี่สิบหกคน โอ้น้อยมาก เป็นการเปิดตัวเกมที่คนเล่นน้อยมากคือถึงแม้ว่าจะเป็นการเสีย Robux เข้าไปเล่นแต่ผมคิดว่าตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นหลักพันนะ เพราะว่ามันโปรเจกต์ใหญ่ไง ping หนึ่งร้อยเก้าสิบสองฮะ ผมจะเล่นได้ไหมเนี่ย ping เยอะอย่างนี้ เอาอ่าไรเฟิลมาก่อน basic มาก่อนเลย เอาละฮะ ภาพเป็นไงบ้างกราฟิกกราฟิกก็โอเคนะ กราฟิกสวยดีเป็นแนวยิงสองฝ่าย อือฮึ มาเลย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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ออกมาออกมาออกมา โอ้ เพื่อนลุยเลยเพื่อน เพื่อนดักตรงนี้เลยเหรอ ไหนอะ อืมไปแล้วหนึ่ง อ่ะฮะอ่ะฮะ เอา มันต่างจากภาคแรกก็คือด่านใช่ไหมอาวุธ แล้วก็กราฟิกที่ดูดีขึ้นแต่ ping ร้อยเก้าสิบสอง โอ้ <laughs> snipe ไม่น่าจะเหมาะ มาสิมาสิมาสิ อืม โอ้ยโหโดนตรงไหนเนี่ย อืมอืมโดนโดนโดน ping เยอะโอ้ยหืมออกไปนิดเดียวเองนะ อืม ดักอยู่ข้างบนดักอยู่ข้างบน ลุยเพื่อนลุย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  โอ้โห อ๋อยิงดักงี้เลยเหรอ อ๋อโอเคได้ได้ได้ ใช้ minigun ยิงดักงี้เลยใช่ไหมเนี่ย อือเอาสิเพื่อน <laughs> โดนเฉย เออ <laughs> เฮ้ยอันนี้ work อันนี้ work เฮ้ยปืนนี้ work ปืนนี้ work โอ้ย โดนอะไรโดนไรเฟิล อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เห็นนะ โอ้ยปืน อืม อืมเฮ้ยตกแบบ <laughs> โอ้ อืม อืม โอ้โห snipe มาก่อนโอเค ไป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  ผมตกท้ายเหรอ <laughs> ปืนน่าจะเป็นแค่ skin ใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะเป็นแค่ skin ให้เปิด อ่ะผมมีอยู่หนึ่งอัน เป็นแค่ลาย เฮ้ย โอ้เอ้ย legendary Leopard Sniper นะ มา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  นี่ skin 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 sniper สวย <laughs> โอ้ยโดนด้วยเหมือนกัน เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> กระโดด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  โอ้โหโดน เอาปืนไรเฟิลดีกว่ามา มันต้องยิงรัว อืม ไม่โดนไม่โดน เออ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อืม มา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  อือฮึ ด้านซ้ายด้านซ้าย ด้านซ้ายเพื่อนด้านซ้าย โอ้ยโดน มีคนออกมาด้านนี้ อืม ข้างบนข้างบน โอ้สไนอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ไปเลยเพื่อนไปเลย ตรงนี้ work มาก ไม่ได้ละคิวน้อยเหลือเกิน อืม ดีมากดีมาก อือฮึ อือฮึ อืมอืม โอ้ด้านหลัง เวลาหมดแล้ว เรียบร้อย คนนี้เขายิงได้เยอะมากเลยนะ คนที่เป็นโครงกระดูกเนี่ย ที่หนึ่งแน่เลย อืมโดนเฉย <laughs> มองไม่เห็นนะเนี่ย อือโอเค ข้างบนสไนยังอยู่ใช่ไหม อืม โอ้ เฮ้ย อวตารแบบนี้ก็ยิงยากอะสิเออใช่ ถ้าเราปรับอวตารให้ตัวเล็กๆนะฮะ เป้าก็จะเล็กลงใช่ไหม โอ้ยโดนจนได้ โอ้เฮ้ย <laughs> ปืนฝนปืนฝน ปืนฝนตกปืนฝนตก <laughs> เฮ้ยปืนนี้มันยิงไกลดี ต้องแบบมีที่แอบอ่ะ มันต้องมีที่แอบหน่อยๆ บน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  sniper บนระวังระวัง ระวังบนด้วยระวังบนด้วยเพื่อน นี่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  เฮ้ยฝั่งนู้นเริ่มรู้ฝั่งนู้นเริ่มรู้ฝั่งนี้เริ่มรู้ เขาเริ่มเอาบ้าง ไม่ได้เพื่อนเราอย่าไปยอม เราอย่าไปยอม เราต้องเปลี่ยนตำแหน่ง ฝั่งนู้นเริ่มรู้ฝั่งนู้นเริ่มรู้ ต้องบีบไปต้องบีบไป ต้องบีบไป อ่ะฮะ <laughs> โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วข้างบนข้างบนข้างบน snipe ตรงนี้ มี snipe อยู่ โอ้ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะนี่คือ Big Paintball ทู นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ